สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็สิไปเที่ยวคือเก่านะจ๊ะไปเที่ยวอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สถานที่ที่เฮาสิไปในมื้อนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมาะสำหรับสายมูเตลูอย่างแท้จริงเลย โดยเฉพาะสายยานของพ่อพญานาคนะคะ สายยานของนาคานาคีก็ได้ค่ะ ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กล่าวมานั่นก็คือ วัดถ้ำผาเกิ้งนะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูเวียงนะคะ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เนาะ มีความสวยงาม เป็นสถานที่ที่เงียบสงบบ่วุ่นวายค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของทางที่สิเข้าไปวัดถ้ำผาเกิ้งนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยป่าอ้อย ไร่บักซิดา ไร่ส้มโอ ป่ามัน ป่าเขาก็สิเป็นแบบนี้ไปตลอดทางเลยค่ะ เดินทางมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเจอซุ้มประตูวัดนะคะ เอกลักษณ์ก็คือมีพญานาคสององค์อยู่ด้านข้างค่ะพ้นซุ้มประตูโค้งเข้ามาแล้วนะคะเราก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะก็สิเห็นหม่องพักสงฆ์ขับมาเรื่อยๆก็บ่ไกลค่ะเราก็สิเห็นเดินแปนเอิดเติดอยู่ค่ะนั่นก็คือลานจอดรถนะคะถ้ำผาเกิ้งนะคะก็จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดของวิหารนะคะแล้วก็มีประติมากรรมรูปปั้นขององค์พญานาคขนาดใหญ่หลายองค์เลยค่ะ
ซึ่งวัด
ข้างหน้าของเฮานี่นี่ก็คือวิหารนะคะ วิหารจะประกอบไปด้วยสามชั้นนะคะชั้นแรกนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะชั้นที่สองนี่ก็เป็นรูปหล่อของพระอริยสงฆ์ชื่อดังของเมืองไทยหลายองค์เลยค่ะ ส่วนชั้นที่สามกับประดิษฐานพระพุทธรูปหยกนะคะ ซึ่งเป็นปางสมาธิจำลองมาจากพระแก้วมรกตแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุพร้อมนะคะ รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นผลงานของพระอาจารย์สุบรรณสิริธโร ท่านเป็นผู้ที่สร้างพญานาคแล้วก็พระมหาวิหารประธานพรแห่งนี้นะคะ โดยรูปปั้นนี้ได้แรงบันดาลใจและก็รูปลักษณ์มาจากรูปปั้นของพญานาคที่อยู่จังหวัดมุกดาหารเอาคร่าวๆก็คือว่าพระอาจารย์สุบรรณนะคะ ได้มาอยู่นี่ใหม่ๆแล้วได้ยินเสียงพญานาคฮ้องขึ้นมาถึงสามครั้ง เพิ่นก็เลยบอกว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งพญานาค เพิ่นก็เลยสร้างขึ้นมาค่ะ แล้วก็พญานาคแบบนี้นะคะ ในปฐพีนี้จะถูกสร้างได้เพียงเก้าแห่งเท่านั้น ข้อมูลที่เล่ามานี่ก็ขอบคุณเพจ วัดถ้ำผาเกิ้งหลายๆเด้อจ้า สิ่งที่อยู่เบื้องหน้านี่ก็คือพญานาคนะคะ โดยท่านชื่อว่าพ่อศรีสุทโธมหาลาภก็จะมีรูปลักษณ์เป็นองค์สีขาวอยู่ข้างๆพระวิหารค่ะ ถูกสร้างด้วยการเลื่อยลงมาจากภูเขานะคะ จากตีนเขาลงมา เบิ่งจากลักษณะของการแก้บนแล้วก็น่าจะมหาลาภอีหลีนะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นเนาะ ก็จะมีคาถาบูชา อันนี้ฝนตกลงมานี่ก็อาจจะลื่นนะคะเพิ่นก็ปิดป้ายไว้ว่าระวังลื่นเด้อ กสิขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ